แต่ที่เขาทำแบบนี้เพื่อที่ว่าเขาต้องการจะไปโจมตี alien เพื่อป้องกันไม่ให้ alien เข้ามาโจมตีเราก่อนนั่นเองฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้กับผม F Pongpitak ในรายการอะไรก็ไม่รู้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมเนี่ยได้รันหาข้อมูลหรือว่ารันหาคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำขึ้นมาปรากฏว่าตอนแรกในขณะที่ผมหาไปเนี่ยก็แบบเฮ้ยอยากจะทำแนวแบบไดโนเสาร์บ้างแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วก็หนักไปเนาะก็เลยว่าจะไปทำแนวสัตว์ใต้ท้องทะเลก็ยังอยู่ในหมวดสัตว์อยู่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องฉีกหน่อยละกันปรากฏว่าพอผมเนี่ยหาข้อมูลไปหาข้อมูลมาผมก็ได้ไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์ได้อยู่ซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวที่ว่ากันว่า Nasa เนี่ยก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ด้วยโดยเรื่องราวในวันนี้หรือว่า topic ในวันนี้นะครับนั่นก็คือห้าภาพที่ Nasa นั้นไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันคือมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรกันแน่นั่นเองครับโอ้โหบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายมนุษย์ต่างดาวนั้นคลิปนี้คุณผู้ชมต้องชอบมากๆแน่นอนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าห้าภาพที่ Nasa เนี่ยเขาไม่สามารถออกมาให้ความคิดเห็นได้นั้นมันเป็นภาพอะไรกันบ้างและภาพนั้นจะเป็นภาพจริงหรือภาพปลอมเดี๋ยววันนี้เราไปพิสูจน์กันครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะฮะและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง หมื่น ไลค์เหมือนเดิมนะครับผมบอกเลยว่าขอหมื่นหมื่นหมื่นทุกคลิปเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจนะถ้าเกิดมันเห็นหมื่นทุกคลิปจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหมันจะใจฟูและมีกำลังใจทำมากๆและตอนนี้เสียงกลับมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าถ้าเปิดมาปุ๊บหมื่นเมื่อไหร่ จัดให้ต่อเนื่องแน่นอนกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวฮะโอเคนะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กันแล้วเนี่ยเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม มาดูภาพที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผมสำหรับภาพแรกนี้นะครับทางทีมงานผมนะครับเขาตั้งชื่อภาพนี้ว่าสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ครับคือต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพจาก Google ฮะซึ่ง Google ที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับไม่ใช่ Google Earth นะแต่มันเป็น Google Moon ครับซึ่งลักษณะเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะคล้ายๆกับ Google Earth นั่นแหละแต่ทีเนี้ย Google Earth มันคือการสำรวจบนโลกใช่ปะแต่ Google Moon มันคือการสำรวจบนดาวอังคารจากกล้องที่พวกเขาเนี่ยได้บันทึกมันไว้ได้นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้เจ้า Google Moon ที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยก็มีคนเข้าไปดูเข้าไปใช้งานก็รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวแล้วนะเห็นหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์เห็นพื้นที่ตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดปกติหรือว่าแบบเจออะไรที่มันประหลาดเกิดขึ้นแต่ทว่าครับก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มีคนขี้สงสัยฮะที่พยายามจะหาหลักฐานเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์อยู่เขาเนี่ยก็ได้ใช้ Google Moon เนี่ยส่องหาพื้นที่ต่างๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายครับความพยายามของเขาก็เห็นผลครับเพราะเขาคนนั้นเนี่ยสามารถใช้ Google Moon เนี่ยค้นหาภาพแปลกบนดวงจันทร์ได้สำเร็จซึ่งไอ้ภาพที่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นภาพคล้ายกับเงาคนครับกำลังเดินอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งต้องบอกเลยว่า ภาพนี้เนี่ยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยแทบจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่านี่ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่นอนเพราะองค์ประกอบต่างๆที่เห็นนั้นเนี่ยคือมันเหมือนคนมากๆเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากสเกลที่วัดได้เนี่ยเขาว่ากันว่าโอ้โหแสดงว่าถ้าเกิดอัตราที่เราเห็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบระดับคนยักษ์ที่สูงได้ สองถึงสี่ เมตรเลยมันคงไม่ใช่คนตัวเล็กๆอย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นเยติอาจจะเป็นบิ๊กฟุตบนดวงจันทร์ก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆและที่สำคัญกว่านั้นคือว่ากันว่าปริศนานี้นั้นทาง Nasa ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่นั่นเองครับต่อมาครับไปดูอันดับที่สองกันต่อเลยฮะอันดับที่สองนี้นะครับทางทีมงานผมตั้งชื่อว่าภาพจากคลิปวิดีโอประหลาดที่มาจากโครงการอพอลโล สิบหก ครับคือต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับใครหลายคนที่ได้ยินชื่ออพอลโลเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นโครงการของมนุษย์เราที่มีการไปสำรวจบนอวกาศไปสำรวจบนดวงจันทร์หรือดวงดาวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาไปง่ายก็คือไปอวกาศนั่นแหละซึ่งต้องบอกเลยว่าก็มีทั้งโครงการที่ประสบความสำเร็จแล้วก็โครงการที่ล้มเหลวอยู่มากมายแต่หลังจากที่มันประสบความสำเร็จหลังจากที่มนุษย์เราเนี่ยได้ไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้แล้วครั้งหนึ่งโครงการนี้เนี่ยก็ได้มีการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆใช้คำว่าโครงการที่เดินทางไปบนดวงจันทร์เนี่ยก็มีกันมาแบบหลายครั้งหลังจากที่ครั้งแรกประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้นั่นเองซึ่งทุกครั้งที่ว่ามานั้นเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการบันทึกภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เก็บตัวอย่างจากดวงจันทร์กลับมายังโลกอยู่ทุกครั้งแต่แล้วครับมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนั่นก็คือในโครงการอพอลโล สิบหก นั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้มีการไปสำรวจทั่วไปนั่นแหละแล้วก็มีการบันทึกวิดีโอทั่วไปด้วยแต่ในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังบันทึกวิดีโออยู่นั้นเนี่ยทางนักบินอวกาศครับเขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาเนี่ยอัดวิดีโอกลับมาได้ด้วยปรากฏว่าในวิดีโอตัวนั้นเนี่ยกลับถ่ายติดอะไรบางอย่างคล้ายกับจานบินประหลาดทรงกลมที่เหมือนมีทรงกลมอีกอันนึงเป็นโดมๆเดี๋ยวครอบอยู่ด้วยหรือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือมันก็คือ ufo นั่นแหละครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมันคือคลิปติด ufo อันดับแรกๆของโลกเราในอดีตเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปติด ufo ในยุคนั้นเนี่ยคนในสมัยก่อนเนี่ยยังให้ความสนใจไม่ได้เยอะมากมายเพราะคนในสมัยนั้นเนี่ยยังมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระซึ่งแน่นอนครับว่าพอคนเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรมากมายเรื่องราวนี้ก็ถูกเก็บเงียบไปแต่จุดที่มันแปลกมันก็เกิดขึ้นจนได้เนื่องจากว่าหลังจากไอ้คลิปที่ว่านี้เนี่ยได้มีการเผยแพร่ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนั้นจู่ๆครับทางต้นคลิปที่ถูกปล่อยออกมาก็ถูกลบทิ้งหมดเลยคลิปที่ถูกดูดไปหรือถูกเก็บไปในพื้นที่ต่างๆถูกทำลายทิ้งย่อยยับหมดเลยและใช้คำว่าคลิปนี้เนี่ยก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกของเราณตอนนั้นแบบที่เหมือนกับว่าเรื่องราวนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแปลกมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้มันไม่ได้มีอะไรจริงๆเนี่ยมันก็ควรที่จะไม่มีการทำลายหลักฐานหรือลบคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยถูกทำลายไปหมดแล้วคนเนี่ยในตอนแรกก็สนใจนะแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเบลอไปในที่สุดแต่แล้วครับต่อให้ลบยังไงมันก็ลบได้ไม่หมดอยู่ดีคลิปนั้นครับได้หายไปกว่า สี่สิบ ปีแล้วกลับมามีบทบาทอีกทีในปี ส องพันสิบสี่ ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยุคที่เทคโนโลยีของเราเนี่ยก้าวไกลมากๆมันสามารถปรับให้ภาพหรือวิดีโอที่ไม่เคยชัดในสมัยก่อนเนี่ยให้มีความชัดให้มีความคมมากขึ้นได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้คลิปวิดีโอตัวที่ว่าดังกล่าวที่ถ่ายได้ปี เจ็ดสิบ เนี่ยเขาก็ได้มีการโมแล้วก็ปรับให้มันชัดขึ้นและผลปรากฏว่าภาพที่ออกมาได้นั้นเนี่ยมันกลับทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยทึ่งเป็นอย่างมากเพราะไอ้ภาพที่ว่านั้นเนี่ยมันปรากฏเป็น ufo ที่แบบเป็น ufo ที่ชัดเจนมากๆและน่าจะเป็นคลิปหรือว่าภาพ ufo อันดับต้นๆของโลกที่เราเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้แต่เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่มีการปรับความคมชัดของภาพนี้แล้วแล้วทาง Nasa เนี่ยเขารู้เรื่องราวนี้แล้วเนี่ยตอนโดนสัมภาษณ์นั้นปรากฏว่าทาง Nasa เนี่ยกลับบ่ายเบี่ยงเลี่ยงที่จะไม่ตอบและปล่อยเรื่องนี้ซึมหายไปเลยครับและนี่ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งภาพที่ทาง Nasa เนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้นั่นเองฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างแปลกอะพอเรื่องราวอย่างเงี้ยพอมันออกมายังไงก็ต้องมีคนไปสัมภาษณ์ Nasa อยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าทาง Nasa เขาไม่ตอบเว้ยแล้วก็บ่ายเบี่ยงไปว่าแบบเอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรมากมายสุดท้ายเรื่องราวนี้ก็แบบถูกปล่อยเมินไปในที่สุดแล้วก็เหลือเพียงแต่ภาพให้เราได้เห็นเท่านั้นเองครับซึ่งอันนี้นะครับก็คืออันดับที่สองนะครับผมที่เป็นภาพที่ Nasa ไม่สามารถให้คำตอบได้นั่นเองต่อมาอันดับที่สามเลยครับสำหรับภาพภาพนี้นะครับทางทีมงานผมฮะตั้งชื่อว่าเลขาคณิตบนดวงจันทร์ครับคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีโครงการอพอลโลนะฮะมนุษย์เราก็มีการไปสำรวจดวงจันทร์ไปสำรวจดวงดาวหรืออวกาศมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนในปี สองพันเก้า ครับการสำรวจนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการสำรวจในรูปแบบใหม่มากขึ้นซึ่งการสำรวจในรูปแบบใหม่ที่ว่านี้คือเขาจะเน้นสำรวจไปที่ดวงจันทร์ครับซึ่งก็คือการส่งยานไปสำรวจเบื้องต้นด้วยยานลำหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเอาอีกยานลำหนึ่งเนี่ยติดไปด้วยโดยให้ยานลำใดลำหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นยานเนี่ยที่ทิ้งตัวบอมทิ้งตัวระเบิดลงไปเพื่อที่จะไประเบิดในจุดเล็กๆบนดวงจันทร์ซึ่งตรงนี้ถามว่าเขาทำเพื่ออะไรคือถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับเขาก็บอกว่าสำหรับยานที่เหมือนกับให้สละชีพลงไปเพื่อสร้างเป็นหลุมเป็นบ่อบนดวงจันทร์นั้นเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะได้สำรวจว่ามีอะไรที่เขาสามารถศึกษาได้จากจุดที่เขาทิ้งบอมได้บ้างมีอะไรที่สามารถเก็บตกได้บ้างมีแร่ธาตุอะไรที่เกิดขึ้นบ้างแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขาทำโครงการแบบนี้เนี่ยแหละแล้วก็ลงไปสำรวจปรากฏว่าตอนที่เขาลงไปสำรวจนั้นเขากลับพบร่องรอยอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ซึ่งไอ้ร่องรอยที่ว่านั้นเนี่ยมันเป็นรูปทรงกลมเป็นรูปเส้นตรงหรือเส้นโค้งแล้วก็มีสี่เหลี่ยมหรือเอาง่ายๆก็คือมันคือพีชคณิตศาสตร์นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะที่ธรรมชาติจะสร้างอะไรที่มันแบบเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ได้หรือการระเบิดยานเนี่ยมันจะทำให้รูปร่างออกมาเป็นพีชคณิตศาสตร์แบบนี้ได้คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถูกถกเถียงกันเป็นอย่างมากแล้วพอภาพนี้หลุดออกไปรวมถึงข้อมูลปฏิบัติการที่หลุดออกไปเนี่ยคนก็เลยคิดกันไปใหญ่ว่าจริงๆแล้วอ่ะบนดวงจันทร์อ่ะมันมีเอเลี่ยนอยู่แต่แรกแล้วเว้ยแต่ที่ Nasa เนี่ยเขาอ้างว่าเอายานเนี่ยลำนึงไปเห ทิ้งบอมเพื่อจะศึกษาโน่นนี่นั่นมากมายอ่ะไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์นั้นแต่ที่เขาทำแบบนี้เพื่อที่ว่าเขาต้องการจะไปโจมตีเอเลี่ยนเพื่อป้องกันไม่ให้เอเลี่ยนเข้ามาโจมตีเราก่อนนั่นเองฮะโอ้โห epic ไปอีกผมเพิ่งเคยเจอข้อมูลแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยเลยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างแปลกพอสมควรเลยนะอ่ะต่อไปอันดับที่สี่กันต่อเลยครับอันดับที่สี่นี้นะครับมีชื่อว่ายักษ์บนดาวอังคารครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดาวอังคารนะครับก็ถือว่าเป็นดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่มนุษย์เรานั้นให้ความสำคัญและไปสำรวจบ่อยไม่ต่างอะไรกับดวงจันทร์เลยถามว่าทำไมถึงไปบ่อยเหรอก็ต้องตอบตรงๆครับว่าเพราะมนุษย์เรานั้นคาดหวังว่าอนาคตอันใกล้หรืออันไกลนี้ดาวอังคารอาจจะเป็นที่อยู่ใหม่สำหรับมนุษย์ก็เป็นได้เนื่องจากว่าสภาพอากาศหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับดาวโลกมากที่สุดแต่มันก็ยังขาดปัจจัยหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็เลยยังไม่สามารถไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้นั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าพอคิดแบบนี้ได้แล้วนั้นเนี่ยความสำคัญในการให้การสำรวจเนี่ยก็ยิ่งมีมากขึ้นไปเรื่อยๆจนใช้คำว่ามนุษย์เราเนี่ยเดินทางไปดาวอังคารบ่อยที่สุดรองลงมาจากดวงจันทร์เลยก็ว่าได้แต่แล้วครับก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่การสำรวจดวงจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการเก็บภาพเก็บตัวอย่างรวมถึงบันทึกวิดีโอไว้ได้ด้วยซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันก็เหมือนการสำรวจครั้งอื่นทั่วๆไปแต่มันมีความแปลกเกิดขึ้นนั่นก็คือจากการบันทึกวิดีโอในการสำรวจครั้งนี้เนี่ยวิดีโอตัวนั้นมันได้ถ่ายติดอะไรบางอย่างได้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าความคมชัดของกล้องที่ขึ้นไปตรวจสอบบนดาวอังคารนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรเลยแล้วภาพที่มันออกมานั้นเนี่ยปรากฏให้เห็นว่ามันคืออะไรแปลกๆที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตคล้ายกับลิงหรือคนหรือเยติกำลังนั่งอาบแดดอยู่บนโขดหินบนดาวอังคารครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างแปลกใจมากๆและบอกเลยว่าหลังจากที่ภาพนี้เนี่ยได้หลุดออกมาแน่นอนครับว่าบนโลกออนไลน์เสียงแตกเป็นสองฝ่ายทันทีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นแบบมุมของหินที่ถ่ายได้จากมุมมุมหนึ่งก็เป็นได้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรอกมันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารแต่ทางกลับกันครับอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นหินจริงๆอ่ะมันก็คงจะเป็นหินที่แบบน่าจะเป็นรูปปั้นหรือเปล่าคือมันคงจะไม่ใช่แบบรูปลักษณ์ที่ออกแบบมาตามธรรมชาติที่จะเหมือนกับคนหรือสัตว์ได้ขนาดเนี้ยหรือถ้าเกิดมันไม่ใช่รูปปั้นมันก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตก็เป็นได้ซึ่งแน่นอนครับว่าพอเสียงแตกกันบนสองฝ่ายนี้แล้วคำตอบนั้นก็ต้องรอจากทาง Official หรือว่า Nasa เท่านั้นที่พวกเขาเนี่ยเป็นคนไปสำรวจบนดวงจันทร์ว่าเขาเนี่ยจะออกมาตอบมันอย่างไรปรากฏว่าคำตอบที่ Nasa ให้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสามอันแรกเลยนั่นก็คือเขาเลี่ยงที่จะบ่ายเบี่ยงไม่ตอบเรื่องนี้แล้วก็บอกเราเพียงแค่ว่ามันก็อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะเป็นมุมมุมหนึ่งที่เห็นก้อนหินเป็นภาพอะไรที่มันคล้ายกับสิ่งมีชีวิตก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมถามว่าคิดว่าเป็นอะไรโอ้โห พูดยากมากเลยอะแต่ส่วนตัวนะผมว่าไม่น่าใช่สิ่งมีชีวิตแต่อาจจะเป็นรูปปั้นแบบรูปปั้นคนโบราณหรือรูปปั้นสิ่งมีชีวิตโบราณอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่อีกใจนึงเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนสิ่งมีชีวิตจริงๆนะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าโหพูดยากมากแต่ใจก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ไว้ก่อนละกันนั่นเองครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้นะอ่ะไปดูภาพสุดท้ายกันเลยครับต่อมาครับภาพสุดท้ายครับภาพนี้มีชื่อว่า Stonehenge บนดาวอังคารครับคือต้องขอบอกงี้ก่อนที่เราจะไปลงข้อมูลเกี่ยวกับภาพ Stonehenge บนดาวอังคารนี้นะครับว่าบนโลกเรานั้นเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับได้มีการบันทึกสิ่งที่คาดว่ามนุษย์เรานั้นได้สร้างขึ้นมาในอดีตที่มันยาวนานมากๆไว้อยู่และสภาพของสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ย่อยสลายไปและยังมีสภาพที่ดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอยู่ด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับมันก็ได้มีหินรูปร่างประหลาดที่ไม่ได้น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยถูกสร้างวางเรียงเป็นวงกลมไว้อยู่ซึ่งไอหินที่ว่านั้นเนี่ยมันก็คือ Stonehenge นั่นเองโดย Stonehenge นี่นะครับมันมีความแปลกอยู่หลายอย่างมากทั้งเรื่องของขนาดที่มนุษย์ธรรมดาของเราเนี่ยไม่น่าจะขนย้ายได้หรือแม้กระทั่งแนวคิดในการก่อหินนี้ขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามมันก็ไม่น่าใช่เพราะจากการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ลองเปรียบเทียบอะไรหลายอย่างแล้วเนี่ยปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบว่าไอ้การเรียง Stonehenge เป็นรูปวงกลมตรงนี้เนี่ยมันมีจุดหลายๆจุดที่แปลกอยู่ตั้งแต่เรื่องขององศาที่มันเรียงกันมันเป็นวงกลมเป๊ะๆสองพระอาทิตย์จะลอดผ่านวงกลมนั้นทุกรูเลยและที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อดวงอาทิตย์วนจนรอบสโตนเฮนจ์แล้วนั้นปรากฏว่ามันดันเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งปีพอดิบพอดีเป๊ะเลยฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญมันก็คงจะไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยตีความกันว่าสโตนเฮนจ์เนี่ยอาจจะเป็นนาฬิกาโบราณที่เขาเอาไว้นับวันเดือนปีในการครบรอบหนึ่งหนึ่งปีนั่นเองฮะซึ่งตรงนี้ครับแน่นอนครับว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีหรือความบังเอิญก็เป็นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็มีเรื่องยืนยันได้แล้วว่าอะสโตนเฮนจ์เนี่ยมันอาจจะเป็นปฏิทินเวลาของคนโบราณก็ได้แต่แล้วครับปริศนาที่มันยังไม่ได้คลายปม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างสโตนเฮนจ์เนี่ยมันก็มีปริศนาใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วครับซึ่งไอ้ปริศนาที่ว่านั้นเนี่ยมันก็คือได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับได้มีการสำรวจที่บนดาวอังคารแล้วก็มีการเก็บภาพมาศึกษาตามปกติเนี่ยปรากฏว่ามันได้มีภาพภาพหนึ่งฮะซึ่งอันนี้เป็นภาพถ่ายนะซึ่งไอ้ภาพที่ว่านี้เนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมชาติมากๆโดยไอ้ภาพที่ว่านี้นั้นเป็นภาพถ่ายจากระยะไกลพอสมควรนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันมีหินรูปทรงคล้ายกับสโตนเฮนจ์เนี่ยตั้งตระหง่าอยู่ซึ่งจากการคำนวณระยะแล้วก็วัดขนาดออกมาเนี่ยเขาพบว่ามันมีขนาดใกล้เคียงกับสโตนเฮนจ์ที่อยู่บนโลกเลยก็ว่าได้แต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างกันเลยนี่ก็คือไอ้สโตนเฮนจ์ที่มันอยู่บนดาวอังคารเนี่ยมันมีแค่แท่งเดียวไงแต่สโตนเฮนจ์ที่มันอยู่บนโลกอ่ะมันมีหลายแท่งแล้วมันตีกันเป็นวงกลมเว้ยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปริศนาอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยกันว่าเฮ้ยบนดาวอังคารมันก็มีสโตนเฮนจ์เหมือนกันหรอหรือจริงๆแล้วมันอาจจะมีอีกหลายๆจุดบนดาวอังคารหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาสุดท้ายครับคนที่จะต้องให้คำตอบได้อย่าง Nasa เนี่ยเขาก็ออกมาในรูปแบบเดิมเลยก็คือเขาไม่ตอบเรื่องนี้แล้วก็บ่ายเบี่ยงไปตอบอย่างอื่นแทนนั่นเองฮะซึ่งนี่ก็คือภาพสุดท้ายนะครับผมหรือว่า Stonehenge บนดาวอังคารหรือว่ารวมทั้งหมดก็คือนี่ก็คือห้าภาพที่ Nasa นั้นไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันคืออะไรกันแน่และใช่สิ่งที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นมาหรือเปล่านั่นเองครับ โอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าเดือดมากๆสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคุณผู้ชมมากเลยนะครับว่าตั้งแต่ภาพที่หนึ่งยันภาพสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากรู้มากๆสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะคุณผู้ชมมีทฤษฎียังไงลองแชร์มาได้ผมมีทฤษฎียังไงผมก็จะแชร์คุณผู้ชมกลับไปยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยแล้วกันนะและอย่าลืมนะครับว่าโปรดเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันด้วยเพราะความคิดเห็นแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันเราอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ออกมายังไงเราก็ต้องรอวันพิสูจน์อยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย ปุ๊บ